สวัสดีค่ะ น้ำนิสสันนอน้ำนะคะ จากนิสสันเมกาสาขาวงสว่างนะคะ วันนี้จะพามาดูรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Almera รุ่น EL นะคะความพิเศษของเรามีแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวน้ำพามาชมในราคา 589,000 บาท อันนี้เดี๋ยวน้ำพามาชมนะคะ ว่ารุ่น EL นี่มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็หนึ่งเลยในเรื่องของกุญแจตัวใหม่ของเรา ไม่ใช่แคปซูลละตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะมีเปิดปิดล็อกมีเปิดท้ายนะคะ แล้วก็กระจังหน้า มีโครเมียมเลยเห็นมาแต่ไกลเลยในเรื่องของความสปอร์ตนะคะ ตัวนี้แล้วก็โลโก้ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของนิสสันนะคะ มีสัญญาณเตือนก่อนการชนแล้วก็เบรกฉุกเฉินให้ ทีนี้ลองดูไกลๆเลย พูดถึงเรื่องแต่งเลยแล้วกันเพราะว่าเราคิดว่าลูกค้าหลายท่านอาจจะรู้ในเรื่องของ EL อยู่แล้วนะคะน้องลงไปในคลิปแล้ว หลังคาดำเนื่องจากว่าลูกค้าท่านนี้ชอบในเรื่องของหลังคาดำแต่สนใจในเรื่องของออปชันที่มันไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็เป็นในตัวของ Almera EL ตัวนี้ใส่หลังคาดำมา ซึ่งน้ำบอกได้เลยนะว่าตัวนี้พ่นจากศูนย์นิสสันบอดี้ของเรา ไม่ได้มีการ wrap ไม่ได้มีการติดสติกเกอร์ หรือว่าใช้ศูนย์ อู่ข้างนอกมาพ่นให้นะคะ เพราะฉะนั้นเม็ดเมทัลลิกสี นะคะก็จะเป็นประกายสีฟ้าตัวนี้เป็นสีเบอร์เดียวกับตระกูลนิสสันสีดำทั้งหมดนะคะ ตัวนี้นะคะ รอบๆก็เหมือนเดิม เพราะลูกค้าท่านเขาไม่ชอบในเรื่องของสเกิร์ตอะไรต่างๆ ทีนี้เรื่องแม็ก เนี่ย ซีรีส์ยางมา195 55ใช่ไหมจริงๆอ่ะน้ำอยากให้ทำเป็นพ่นดำนะ ถ้าพ่นดำตัวนี้จะสวยมากแต่ลูกค้ากำลังตัดสินใจอยู่เดี๋ยว อาจจะมาพ่นดำหรือไม่ก็ทำเป็นแม็กปัดเงาเอานะคะ ในเรื่องของแคมเปญต่างๆเดี๋ยวน้ำแจ้งอีกทีนึงแต่น้ำบอกได้เลยว่า ถ้าพ่นดำสวยมาก ตัวนี้สวยมากสปอร์ตซิ่งเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอะไรเลยนะคะยังไงแล้วก็รุ่นนี้ภายใน เดี๋ยวพามาดูก่อนสำหรับในเรื่องภายในของเรานะคะในเรื่องของรุ่น EL ตัวนี้ก็ จอตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายได้นะคะมี AUX ต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกติได้ดีเลยทีเดียวนะคะที่สำคัญพวงมาลัยตัวนี้เห็นไหมคะเป็น multifunction ทั้งหมดเลยควบคุมเครื่องเสียงนะครับแต่ตัวนี้มี cruise control มาให้ตั้งแต่ราคา 500,000 กว่าๆเท่านั้นสะดวกสบายในกรณีเดินทางไกลนะคะ ตัวนี้ทีเด็ดเลยทีเด็ดนะคะก็ ลักษณะตัวนี้ลูกค้าน้ำแต่งเบาะดำให้นะคะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะเปลี่ยนเบาะหนังสเปคโรงงานให้เลยคือฟรีทุกค่าใช้จ่ายตัวนี้นะคะโปรโมชั่นมีหลายแบบเดี๋ยวน้ำพาไปแจ้งโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้กันค่ะ สำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้นะคะ ในเดือนสิงหาเดือน 8 นี้นะคะ ก็1เงินดาวต่ำ 9,999 บาท 84 งวด หรือดาว 25% ดอก 0% 48 งวดด้วยกัน สำเนาเล่มรถเก่าสิทธิพิเศษนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ตรงนี้แจ้งนิดนึงว่าไม่ว่าจะเป็นหลังคาดำ นะฮะหรือจะพ่นแม็กดำนะหรือจะเปลี่ยนเบาะหนังติดจอ Android เข้าไป คุยกันได้ค่ะ มีค่าใช้จ่ายฟรี หรือ ตกแต่งฟรี หรืออาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงไหนบ้าง ก็ปรึกษากันได้ที่เบอร์ 0879991449 หรือ ID Line NAAM1025 พบกับน้ำที่นิสสันเมกาสาขาวงสว่างค่ะ สวัสดีค่ะ